ตัดปาล์มครับ ตัดปาล์ม เขาแล่นเก็บปาล์มครับ ทางกะเละครับ นี่ครับ รถประจำตำแหน่ง ครับ ทะลายปาล์ม เกี่ยวลงเมื่อกี้ ฝนตกแน่กะน้ำกะท่วมเนาะครับ ทางกะเละ ครับ ทะลายปาล์ม ยกขึ้นรถครับบัด ขี่รถนำหาลายปาล์มครับ สายลุยครับ สายลุย ครับ ล้อยางบ่รอดแล้วครับ คันบ่ใส่ล้อเหล็กนี่บ่รอดครับ มีแต่น้ำครับ ลงทะลายปาล์ม ระเบิดลง ไร่ใหญ่อยู่ครับ ไร่ ทะลายใหญ่ๆ